ไปซื้อปลาตั้งโก ปลาตั้งโกในตลาดวัดพุทธมานะชิ้นละสองบาท มีเนี่ยค่ะจิ้มเป็นสังขยามันม่วง
มาชิมเลย
กินให้ดูนะคะ <laughs> เราซื้อ คือกรอบมากค่ะปลาตั้งโกมีความแบบกรอบ
อยากกินอ่ะ ขนาดนั้นเลยเหรอคะ
นี่ค่ะจิ้มกับมันม่วง
ดูสิซื้อมาตั้งห้าไม้อ่ะ
อืมอร่อยอร่อยค่ะมันไม่ได้หวานมากเพราะว่ามันเป็นมันม่วงเนาะ
เป็นอ่ะ
อันนี้เป็น ปลาหมึกย่างนะคะจะเป็นไข่แท้กับไข่เทียม <laughs> ให้ดูความแตกต่างนะซื้อมาสองแบบเลยถ้าไข่แท้จะไม่เป็นทรงอย่างนี้เพราะว่ามันเป็นของแท้ ถ้าไข่เทียมนี้มันเป็นแท่งๆเพราะเขาบดรวมผสมกับแป้งเราก็เลยกินเปรียบเทียบว่าอันไหนแบบอร่อยกว่ากัน แต่เรากินเรากินของเรากินของเทียมก่อนละกัน
ไปไป
อืม ของเทียมก็จะมีความแป้งๆนิดนึง
อันนี้คือเขาจิ้มแจ่วเขาอ่ะ พุทราพุทราแพร
<laughs> sensei สวัสดีค่ะ
เดี๋ยวเอาพุทราให้นี่พุทราแบบ
ไม่ไปเราซื้อ ส่วน ถ้าเป็นของแท้นะคะ
อืม
อืมของแท้มันก็มีความแบบอืม กรอบๆนิดนึง
มันมันมัน
อืมมันจะไม่มันมันจะไม่นุ่มมากอืม อะไรค่ะอันนี้คือข้าวเย็นนะคะอืมรีวิวพุทราด้วยอ่ะนิดนึงมีคนมีคนเรียกร้องมา
เขาเรียกพุทราช็อกโกแลต
อันนี้เป็นพุทราแบบว่าช็อกโกแลตนะคะ มีความสีเหมือนช็อกโกแลตนะคะ <laughs> อันนี้ลูกนี้นะคะไม่คิดเป็นลูกเนาะคิดเป็นโลโลเท่าไหร่นะคะ โลละโลละเท่าไหร่นะคะ
ร้อยยี่สิบ
โลละร้อยยี่สิบนะคะกรอบมาก
หวานด้วย
อือหือ กรุบกรุบเลยค่ะ ตอนนี้มีความอ่าอันนี้ขนมจากนะคะใครที่ไม่เคยทานนะคะขนมจากขนมจากมัดละเท่าไหร่นะคะ
ล่ะจากไหนล่ะ
ยี่สิบบาทเออขนมจากจากไหนคะ
จากตลาด
จากตลาดวัดพุทธนี่แหละค่ะ มัดหนึ่งนะคะได้ห้าชิ้นขนมจากนะดี
เขาเรียกว่าย่าง
เอาย่างเหรอ เอากินให้ดูมันจะคล้ายๆขนมบ้าบิ่นเนาะ
ใช่
คล้ายๆคล้ายๆแต่ว่าอันนี้จะมีความ
เนื้อเนื้อเดียวกัน
ที่เรียกว่าขนมจากเพราะเขาห่อด้วยใบจากถูกไหมคะอันนี้ข้อมูลได้เออจากจากไหนถ้าเป็นขนมพื้นเมืองไม่รู้เมืองไหนเหมือนกันค่ะ <laughs> ข้างในโอ้นี่ไม่ต้องแกะเลยเขาแตกให้เลยนะคะข้างในเป็นมะพร้าวมะพร้าวผสมแป้งนะคะก็จะแบบกลิ้งกลิ้ง กลิ้งกลิ้งในเตาถ่านนะคะมันก็จะสุกพอ อืม อืมมันจะหอมมีความหอม รสชาติเหมือนขนมบ้าบิ่นค่ะแต่ว่าที่ไม่เหมือนก็คือกลิ่นนี่ไม่ใช่กลิ่นใบจากด้วยใครไม่เคยดมกลิ่นใบจากนะคะมาดมได้
อะดมสิเอาไปให้เขาดม